กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ คือแอดวิไลบอกนะครับ หลังจากช่วงเช้านะครับเสร็จภารกิจ ตอนรับ ที่แรกว่าเป็นผู้ว่าจะมานะครับเป็นงานนะครับก็คือบริษัท คูโบต้านะครับก็คือปิติคูโบต้าสกลนครนะครับเพิ่นมามอบ เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ให้ กลุ่มวิสาหกิจนะครับ กลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนมันสำปะหลังแปลงใหญ่นะครับ มีรถไถคูโบต้า L50 แล้วก็พร้อมเครื่องพ่วน พ่วงผานยก แล้วก็โดรนต่างๆ7 8 9รายการนะครับ รวมงบประมาณกับ ประมาณนะครับ1,800,000 บาทนะครับถือว่า เป็น เครื่องจักรกลนะครับมูลค่าสูงพอสมควรนะครับ1,800,000 บาทนะครับให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มันสำปะหลังแปลงใหญ่นะครับหมู่ที่10ห้วยโมง นะครับในเขตตำบลท่าศิลานะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจใหญ่ นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับโดยปิติ แท็กเตอร์สกลนครนะครับไปร่วมงานมื้อนี้ ตามกำหนดการว่าจะเป็นผู้ว่ามานะครับมื้อนี้ท่านผู้ว่าติดภารกิจด่วนก็เลยให้รองผู้ว่ามาแทนนะครับ และก็นายอำเภอ เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ หลายๆภาคส่วน แล้วก็ผู้นำชุมชนในเขตตำบลท่าศิลาครับทั้ง13หมู่บ้าน นะครับมามอบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงบ่ายมาพบมาเจอกันนะครับหลังจากเสร็จภารกิจแล้วกับแอดวิไล ตอนนี้ฝนโปรยปลายนะครับเนี่ย เริ่มโปรยปลายมากเงียบๆเงียบๆนะครับเนี่ย ทางด้านทิศตะวันออกนะคิดว่าตกหนักเลยครับเนี่ย ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันตกนี่ฟ้ายังเปิดอยู่นะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายนะครับหลังจากเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อย มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับนี่ตัวเลขนะครับ มื้อนี้ ได้มาหลายสำนักนี่ครับแอดวิไลโน้ตไว้แล้วประมาณ 4-5 สำนักนะครับเนี่ย เดี๋ยวแอดวิไลจะนำเสนอให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเป็นสำนักใดเริ่มแรกนะครับ มาแล้วนะครับแนวทางตัวเลขนะครับที่แอดวิไลจะนำเสนอไปนี้นะครับ มาติดตามกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับก็คือ เป็นอีก แนวทางตัวเลขที่ FC เราค่อยก็คือ ซองล่างสายผอ.ได้มาแล้วนะครับ สำหรับซองล่างสายผอ.เดี๋ยวรอติดตามกันช่วงพูดคุยถามข่าวกันอยู่นี่นะครับ หากคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนใส่เวลาบอโดนนะครับสำหรับเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ซองล่างสายผอ.แป๊บเดียวนะครับ ใส่เวลาบอโดน เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนเอา ฝนกับขางนึงตกขางนึงแดดออกบานนี้ <laughs> เปลี่ยนไปได้เบิดเปลี่ยนไปทุกอย่าง ครับ FC ทางทิศตะวันออกฝนตก ทางทิศตะวันตกแดดแจ๊แดดแจ่มนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนซองล่างสายผอ.ได้มาแล้วนะครับ ครับมาเบิ่งกันนะครับ สำหรับซองล่างสายผอ.ล็อกบนล่างสายผอ.งวดที่แล้วเขาแตก31นะครับ FC แอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น ซองล่างสายผอ.เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC ฟังให้ดี ล็อกบนล่างกับซองล่างนะครับฟังให้ดี นะครับอันนี้เป็นล่างอย่างเดียว สำหรับล็อกบนล่างนะครับก็คือ เป็นบนล่างนะครับถ้าล็อกตัวนี้เป็นซองบน ซองล่างนะครับสายผอ.อย่าสับสน นะครับ อันนี้เป็นซองล่างนะครับล่างอย่างเดียวเอาง่ายๆนะครับ เข่างวดที่แล้วก็คือล็อกบนล่างสายผอ.นะครับที่เข่า อันนี้เป็นซองล่าง ครับสวัสดีครับ น้องออดกามาจากโรงเรียนน้องผู้ผาพันมาบอก ซองล่าง สายผอ.อันล็อกล่างนั้นปล่อยไปแล้วนะครับ FC ล็อกบนล่างปล่อยไปแล้วนะครับงวดประจำวันที่16กันยายน2568นะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่าย ซองล่างสายผอ16 กันยายนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ มีทั้งหมด มี 5 ชุดนะครับสำหรับซองล่าง สายผอ เริ่มจากครับคู่แรกเลยนะครับ 97 92 07 33 60 5ชุดครบแล้วนะครับ FC มี 97 92 07 33 60 นี่คือซองลางสายผอนะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ช่วงบ่ายๆมาพบมาเจอกัน เอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับซองล่างสายผอ ครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับเป็นล่างอย่างเดียว เขียนย้ำอีกนะครับ เดี๋ยว FC สับสนนะครับล่างอย่างเดียว ลงให้นะครับ วันที่ 11 กันยายน 68 นะครับ เรียบร้อยนะครับมี5ชุดนะครับคือ97 92 07 33 60ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน คลิปนี้จากล่ากันไปครับ ให้ FC ทางช่อง โศกๆมันๆกันทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ